สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมบาสนะครับ วันนี้เรามาต่อคลิปนี้เรามาต่อไคลแม็กที่เลเวล2นะครับผม อันนี้ผมกดบัฟไปแล้วเป็นเลเวล2นะครับผม โดย skill ปกติเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมครับผมจากคลิปเลเวล1คือ skill การโจมตีปกติเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มมาที่ธาตุไฟ คือมันเพิ่ม2ดอก อันนี้ถ้าที่ผมแปลมาแล้วจะลองมาดูว่ามันเพิ่ม2ดอกยังไงนะครับ อ๋อโอเค มันจะมีดอกอยู่ข้างๆ เพิ่มมากขึ้นมา2ดอก ทุกทีมันจะระเบิดครั้งละ2ดอกใช่ไหมครับผมก็จะเพิ่มเป็นระเบิดครั้งละ4ดอกแทนนะครับผมสำหรับ skill ออบูมนะครับผม จากเด้งทีละ2ดอกเป็นเด้งทีละ4ดอกแทนนะครับผม4มา มีความรู้สึกเหมือน3เราเด้งเป็น6 โอเค เรามาต่อกันที่ skill Crystal Impact นะครับผม Crystal Impact เนี่ย ก็จะเป็น skill ที่โจมตี2ฮิต เป็นการโจมตีน้ำแข็ง2ฮิตนะครับผม ก็จะเพิ่มไปอีก1ฮิตนะครับ นี่ครับผม ก็จะเพิ่มเป็น3ฮิตนะครับ ครับ เติมอีก1ฮิตเนี่ย ตอนแรกมันเป็น7ล้าน3 7ล้าน3ก็เพิ่มมาอีก1ฮิตก็คือฮิตที่6ล้าน8นะครับ ฮิตที่6ล้าน8ต่อที่ Destructive นะครับผม Hurricane นะครับ ปึ๊บ โดยจะเพิ่มทำให้ monster กระเด็นออกไปนะครับผม ก็คือ damage อะไรเหมือนเดิมหมด แต่ว่าเพิ่มเอฟเฟกต์ทำให้ monster กระเด็น2ช่องครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะ โอเค มาต่อที่ skill ที่3นะครับผม Violet Quake นะครับผม Violet Quake นะฮะ ก็ skill เนี่ย มันเขาบอกว่ามันจะเพิ่มขนาดก้อนหินเป็น9คูณ9ช่อง ซึ่ง skill มันก็เป็น9คูณ9ช่องอยู่แล้วนะครับผม ที่เลเวล5นะ เรามาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับอ๋อโอเค คือตอนแรกหินเนี่ยมันจะค่อนข้างจะแคบกว่านี้นะ การจุดระเบิดของหินนะ มันจะอยู่ประมาณ7คูณ7คือไอ้พื้นที่สีดำเนี่ยมัน9คูณ9ก็จริง แต่ว่าไอ้ก้อนหินเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ7คูณ7นะครับผม ตามรายละเอียด skill ตรงนี้นี่7คูณ7นะครับผม ก็คือพื้น damage อะที่มันทำ damage มัน9คูณ9ช่องก็จริง แต่ว่าหินนะ มันจะออกมาแค่7คูณ7ทีนี้มันก็จะเป็น9คูณ9นะครับผม แล้วจากคลิปที่แล้วเนี่ย ผมลืมบอกตรงนี้ไปนะครับผม ทุกครั้งที่เราอยู่ในสถานะไคลแม็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลเวล1 2 3 4 5 นะครับผม skill แถวที่ 2 เนี่ย ของธาตุไฟน้ำลมดินเนี่ยจะเพิ่ม damage นะครับผมยกตัวอย่างเช่น Frozen Slash นะครับผมปกติ skill เนี่ย damage จะอยู่ที่ 4,750% นะครับผมเมื่อเราอยู่ในสถานะ ไคลแม็กแบบเนี้ย skill จะเป็นความแรงจะเปลี่ยนเป็น 6,650 นะครับผมที่เลเวล 5 ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีซอยเป็นคลิปเลเวล 3 4 5 ถัดไปนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ